สวัสดีครับเพื่อนๆชาวหัวใจสะพายเป้ Channel นะครับวันนี้ผมดี้ฟิตาลี่นะครับมาเจอกับเพื่อนๆอีกแล้วนะครับแล้ววันนี้นะครับเราจะมาแนะนำสูตรโกโก้ร้านเจ้าดังเลยนะครับเพื่อนๆ เอาละครับก่อนอื่นเลยฝากเพื่อนๆกดติดตามหัวใจสะพายเป้ Channel ด้วยนะครับ สำหรับโกโก้สูตรนี้นะครับจริงๆแล้วนะครับมันสามารถแบ่งเป็นแบบเข้มน้อยเข้มขนาดกลางแล้วก็เข้มมากอันนี้ผมทำแบบ play safe ละกันนะครับเป็นกลางๆไปก่อนเพื่อนๆสามารถไปปรับสูตรเพิ่มโกโก้หรือว่าเพิ่มนมได้ตามใจชอบเลยนะครับที่สำคัญทำเสร็จแล้วลองชิมดูก่อนนะครับของผมจะมี วัตถุดิบนะครับก็จะมีนมข้นหวานนะครับ แล้วก็มีผงโกโก้นะครับแล้วก็มีนมข้นจืดและก็นมสดชนิดจืดนะครับอุปกรณ์มีแค่นี้เองเราไม่จำเป็นต้องใช้น้ำร้อนนะครับ เอาละครับเพื่อนๆเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับสำหรับเมนูนี้ไปเลยเราจะต้องมาทำในส่วนของโกโก้ด้านบนก่อนนะครับที่มันเข้มข้นนะครับอย่างที่เราเคยทานกันนะครับว่าทำอย่างไรบ้างง่ายมากนะครับ โอเคเดี๋ยวเราแทก่อนนะฮะแล้วเราก็ใช้นมข้นจืดนะครับ25 ml หรือ25 กรัมนั่นเองนะครับโอเค นะ อันนี้เราทำสูตรเป็นแก้วต่อแก้วนะครับ โอเคเรียบร้อยนี่นะฮะเราใส่โกโก้กับนมข้นจืดเรียบร้อยแล้วเราก็คนให้มันละลายให้เข้ากันนะครับนี่คนไปเลยฮะ ขอย้ำนะครับไม่ต้องใช้น้ำร้อนนะครับ นี่เราก็คนไปเรื่อย จนมันเป็นก้อนจากนี้ฮะ เราก็ใส่นมข้นจืดนมข้นหวานโทษนะครับ20 ml นะครับใส่ลงไปเลย อันนี้เอาให้หมด ในส่วนของการปรับหวานหรืออะไรต่างๆเนี่ยนะครับเพื่อนๆสามารถเพิ่มหรือลดได้นะครับอันนี้ไม่ได้ฟิกขนาดนั้นนะฮะเอาตามความชอบของเราเลยนะครับ อันนี้ เราก็ พยายามทำให้มันละลายนะครับมันจะเริ่มเป็นอย่างนี้นะฮะเพื่อนๆเห็นไหม นี่ มันจะเริ่มละลายแล้วมันก็จะกลายเป็น ส่วนโกโก้เหนียวด้านบนแล้วนะครับตอนนี้นะครับเราตีจนโกโก้ด้านบนนะครับได้ที่เรียบร้อยแล้วนะหน้าตาเป็นอย่างนี้เลยเห็นไหมฮะเหมือนกันเลย นี่ให้เพื่อนๆดู น่ากินมากๆเลยนะครับ โอเค ในลำดับขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะมาทำในส่วนของนมด้านล่างกันนะครับเพื่อนๆ ในส่วนของนมด้านล่างนะครับ จะมีส่วนผสม2อย่างก็คือนมจืดนะครับ นมจืดแบบนี้เลยนะครับ รสจืดแล้วก็นมข้นจืดนะครับ โดยที่นมจืดนะครับ เราจะใช้ 150 ml นะครับ ส่วนนมข้นจืดนะครับ เราจะใช้ 1 ออนซ์นะครับ เดี๋ยวเราก็จะผสมลงไปในนี้เลยนะฮะ โอเค แล้วก็เอาแก้ว 16 ออนซ์มาได้เลย เราก็เทนมใส่ไปในแก้ว 16 ออนซ์เลยนะฮะ แค่นี้นะฮะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะใส่น้ำแข็งให้เต็มแก้วเลยครับ ใส่น้ำแข็งจนเกือบเต็มแก้วนะครับ แล้วก็เหลือพื้นที่ไว้สำหรับการเทโกโก้ด้วยนะครับ เราก็จะเทโกโก้เลยนะครับเพื่อนๆ นี่ น่ากินมากๆ จริงๆแล้วมันก็สามารถทำตัวโกโก้เหนียวด้านบนเนี่ยเตรียมไว้เลยได้นะครับ อันนี้ผมทำเป็นแก้วต่อแก้วก่อน ให้เห็นก่อนว่าวิธีการทำมันทำง่ายมากนะครับ หน้าตามันประมาณนี้ มีลงมาอีกนะครับเนี่ย เพราะมันข้นมากๆ สูตรที่ผมทำมันข้นมากๆ แต่งข้างบนหน่อยนะฮะ เท่านี้เองนะครับ เราก็ได้โกโก้เย็นสูตรเจ้าดังแสนอร่อยได้แล้วครับเพื่อนๆ